โอเค ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผม 7672 ด้วยนะ อยู่กับผมอีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับว่า ทำไม มันวิ่งเร็วจังนะ อย่างเงี้ยนะ การพุ่งนะ เนี่ยเห็นไหม การพุ่งเงี้ยทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมจะมาสอนนะ ให้ทุกคนฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มไปก็ให้ถึง เลเวล 135เหมือนผมก็ได้ ก็อย่างแรกนะ อัพอันนี้นะ เอาเนี้ยไม่รู้คืออะไร พออยากให้มันพุ่งเร็วๆใช่ไหมก็เอาอันนี้นะ100จากนั้นก็ มาอัพ speed เป็น200นั้นคุณก็ลองดูนะ กด W ไปเรื่อยๆ ย้ำๆๆๆๆนะ มันก็จะพุ่งเร็วมากเลยนะ ก็เร็วอยู่พอสมควรอะแต่ถ้า อัพอันนี้ไปเยอะๆล่ะ500เงี้ย ว่าก็น่าจะพุ่งเร็วกว่าเดิมนะ นี่ก็เป็นรหัสไก่ที่ผมเล่นนะ ไม่ใช่รหัสโหดอะไร รหัสโหดก็ ยังไม่ได้เอามาลงคลิปนะ โอเค
You were moved.
โอเค นี่คือ
You were moved.
อย่างนี้นะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
User joined your channel. User.